Many people who study the disaster cycle believe that the disaster continues circularly around and around. But as we take on many more mitigation and adaptation efforts, we can make it so that our population becomes less vulnerable, and there may be an event which then doesn't cause a huge need for response and recovery.
พอหลังจากได้มาเข้าร่วมในซิมโพเซียมวันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ทำให้เราเกิดความตื่นตัว แล้วรู้เลยว่าปัญหาทั้งในเรื่องของ climate change เรื่องของสภาพแวดล้อม เรื่องของการอนุรักษ์ เพื่อการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราทุกคน มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับทุกสาขาอาชีพ ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้เนี่ยตอนนี้มันเกี่ยวข้องกับเราทั้งสิ้นโดยตรง แรงบันดาลใจอย่างแรกเลยเนี่ยทำในสิ่งที่ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของการแยกขยะ เรื่องของการมีส่วนร่วมไม่สร้างมลพิษมลภาวะ ตัวเราเองจะเป็นสื่อกลางในการสื่อสารถ่ายทอด เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าช่วยกันได้เนี่ยนะครับตั้งแต่ภาคส่วนเล็กๆ ไปจนถึงส่วนใหญ่ ผมเชื่อว่าเปลี่ยนแปลงสังคมได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงบันดาลใจอย่างแรกก็คือตัวเรา